ว้าวสเตลสเตลสวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ โอ้โหวันนี้เรามาเอาปุ้งกีครับ หวา กลับอย่างนี้ดีกว่ามั้ง กลับ กลับวางก่อน เอาเอาให้หลังมันอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ยหงายไปเลย เดี๋ยวเอาไปให้อาจารย์ชูขุด ชักร่องครับ ฮะ แบบไหน ฮะ
จะทำไงเอาหงายขึ้นเหรอ
เออหงาย วางก่อน กลับโซ่ได้ไหม กลับแบบไหนวะ ฮะ เอามาดู อาจารย์ชูจะกลับแบบไหนเอา กลับยังนาบานวะ
เดี๋ยวเข้าไปข้างในในซองเลยก็ได้
เสียบ ไม่เสียบนี่เลย
เอาลงอีกก็ได้นะ
เอา หมุนได้ไหมชู หมุน หมุนมานี่ หมุน หมุนไปเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออหมุนอย่างเงี้ยเดี๋ยวหมุนอีกหมุนอีก เออใส่อย่างงี้แหละ จับไปเด้อ มาเลยมาเลยมาเลย เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วางวางเบา เอออย่างนี้แหละ เดินหน้ามาเดินหน้ามา เดินหน้ามา อ้าววางวาง ค่อยๆ วางเลย โอเค แจ๋ว สวยงามพอดีเลย
เหมือนกับพวกอาวุธรัสเซียพวก
ฮะ
อย่างนั้นน่ะเนาะ
มัน stealth
เตี้ยว
มันเครื่องบิน stealth เลย
อ่าใช่เลยอ่ะ
โอเคครับเรียบร้อย หนักเหมือนกันนะเนี่ย
รถเซตินกันไหนอ่ะ
ฮะ
รถเซตินเหรอ
ไม่ใช่อ๋อผมยังไม่มาเลย
อ่า
ครับ เดือนหน้าหนนมั่ง
จองก่อนเขาไปไม่มา
อันนี้เขาจองก่อนตั้งนานแล้ว
จองก่อนละ
ครับ พี่แก้วถามว่าของผมคันไหนครับผมยังไม่มาเลย เดือนหน้านู่นเลยมั้ง โอ้ใหญ่มากเลยครับ โฟกลิฟ สบายเลยมีโฟกลิฟไว้ใช้ยกของสบายเลย เดี๋ยวพาไปดู เอส เจ็ดร้อย ชายใหญ่ครับ นี่ โอ้ สวยงามมากเลยครับ ทรงได้ไหม โอ้ โอ้ ยาวพอดีกำลังสวยเลยอ่ะ โอ้ หกเมตร ความยาวอยู่ที่ จากนี่ไปนี่นะครับอยู่ที่หกเมตรนะครับผม สวยงามมากเลยบวกไปข้างหลังอีกเมตรแปดสิบเป็นเจ็ดเมตรแปดสิบครับถึงท้ายลาดเลย อยู่ข้างหลังนี่ เป็นเจ็ดเมตรแปดสิบ โอ้ ทรงเดียวกับ ซูเปอร์เกรดครับทรงเดียวกันเลย เอา พอเชื่อมไปมันดึงเหมือนกันเด เนาะ ไม้มันดึงเหมือนกันเนาะ เนี่ย มันมันมันแอนหน่อยนึงไหม เหรอ มันเป็นอย่างนี้เหรอ ทุกคันเลยเหรอ ฝั่งนี้ล่ะ
ไปวางกับซีซีนะ
ฝั่งนี้ก็นิดหน่อย
ซีมันก็โกงขึ้นพอไปรัดตรงเนี้ย
ฮะ ฝั่งนี้ก็นิดหน่อยเนาะ
พอกันป่ะ
เนี่ยพอๆกันแหละ
มีกันหน่อย
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่
นิดหน่อย
ต้องผ่าผิวขึ้น
แต่ตอนมาดูอ่ะ ตอนวางอยู่เนี่ยมันยังไม่เอ็นนะ
อ๋อก็คือมัน ตรงไง
ใช่ไหม
ใช่ พอขึ้นไปรัดกับคัสซี
อืม อ๋อ เหมือนรถผมเลยสไตล์เดียวกันเลย
คัสซีมันเลื้อยอยู่แล้วไอ้
ครับ
ซี
อืม
มันก็มีเลื้อย มีแอบนิดๆหน่อยๆแล้ว
นิดๆหน่อย
การมันจะลุกขับอ่ะ
ๆครับ
แล้วเขียวอ่ะคัสซีมันโกงขึ้นอย่างเงี้ย
อ่า
คัสซีมันโกงขึ้นรัดยังไงมันก็โกงนะ
ครับ อ่ามันโกงโกงกลางนิดหน่อย
เอออันนี้ก็โกงตลอดเลย
ครับ
มันจะรู้อ่ะ
ครับ
อย่างนั้นผมว่าดีนะ
ใช่
เพราะมันทุกหนักมันก็จะแอน
แอนนิดหน่อยพอดีเลย เป๊ะเลย แต่ถ้าไม่ให้มันแอนน่ะ เราหนุนตรงกลางสักหน่อยก็ได้ ใช่ไหม หนุนบางๆนะ
ก็ได้
พูดถึงอ่ะ ทรงสวยทรงสวย ตอนแรกดูหัวคัสซีดูเหมือนมันสั้นนะ พอพอวางไอ้ พอวางกระบะไปนี่มันดูสวยเลยอะ ตอนแรกดูหัวคัสซีแล้วมันเหมือนสั้น พอวางกระบะไปมันดูสวยเลย ทรงได้เลยดูอะความยาวได้พอดีเลยอะ ไม่ยาวเกินไปครับ
เอสเนี่ย ยาวเท่าไหร่
โอ้ผมยาวกว่านี้ประมาณเอ่อ สามสิบเซนมั้ง
อ๋อก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ
ครับประมาณสามสิบเซน
สามสิบเซนก็มองไม่ค่อยออกใช่ไหม
ครับ แล้วมันบวกกับหัวยื่นด้วย มันก็เลยดูรถยาว ครับเพราะหัวข้างหน้ามันยื่นไปเยอะไง มันก็เลยดูยาวเลยทีนี้ นี่ก็พอดีเลย สวยงามคันนี้ทำไว้ใช้ครับ สวยแล้ว เดี๋ยวเราชมติด รอติดตามชมกันตอนต่อไปแล้วกันครับ โอเคพี่แก้วเดี๋ยวผมกลับแล้วสวัสดีครับ ดีครับ ไปไหนหมดนี่
ไม่รู้เลยนั่งอยู่ตรงนี้หายกันไปทีละคนทีละคน
ฮะ เออ ไป ไปเปลี่ยนปุ้งกีก่อนครับอยู่ที่บ้านครับพรุ่งนี้ เจ้าวาเลนไทน์จะออกลุยงานครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ